จะอ้วนคุณแสง
ครับใช่ครับ
นี่คือเอาใหม่
ตัวนี้เขาเรียกว่าหม่อยชอยเขาหยก
หมอยชอยคือ
คือชื่อผักครับ
มีชื่อภาษาไทยไหมเนี่ย
ผักเค็ม
โอ้โหฟังแล้วมันไม่เออไม่คลาสสิก
มันฟังแล้วมันใช่ครับ ใช่
นะข้าวหยกก็คือตัว
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
ครับ
อืม
อ่า
ตัวนี้มันต้องทานกับมันโถนะ
ต้องมีมัน
ทานคู่กัน
ครับ
โถอ่
นะครับ
ครับ
า
อืม
ผักหมอยชอยของคุณนี่มาจากต่างประเทศด้วยป่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้ผักตัวนี้จะมาจากเมืองจีนครับ เขาจะดองเค็มมาครับ เราต้องเอามาแช่น้ำ
อืม
แช่เสร็จล้าง
อืม
สิบสอง น้ำ
อืม
น้ำ สิบสอง ก็ต้องล้างกับน้ำชา ให้ผักมันหายหอม
อืม
หายหืนนะครับ
อืม
แต่อาหารตัวนี้ครับพี่ปุ้ม
อืม
อืม
ต้องเรียนท่านผู้ชมนิดนึงครับ มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่ง เนื่องจากกำลังการผลิตของไก่ทองครับ
ฮะ
มันเป็นกำลังการผลิตแบบโฮมเมดทุกขั้นตอน ฉะนั้นเนี่ยมันจะทำแทบจะไม่ทันอยู่แล้วทุกวันนี้
โทรมาบอกก่อนดีไหม
ดีกว่าครับ
อ่าเดี๋ยวเราตอนท้ายเราจะบอกเบอร์โทรศัพท์
ครับ อืม ครับ
ครับ
นี่คือเขาต้องรีบรีบเกริ่นไว้ก่อน
ครับ
นะฮะ
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ว่าทานมาได้ได้ทานเลยแต่สั่งล่วงหน้าได้ใช่ไหม
ครับ ก็ล่วงหน้าดีกว่าครับ
โอเคแล้วนี่แหละครับ
อันนี้นะครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ทานเหมือนมาไม่ถึงเลยนะครับ
อืม
ร้านหน้าฮ่องกงไก่ทองเนี่ย
อืม
มันจะผิดกับร้านหน้าอื่นยังไง
ก็อันที่หนึ่งเริ่มจาก
โฆษณาชวนเชื่อก่อน
เริ่มจากเส้นนะครับ
อืม
อ๋อ
จริงๆเนี่ย
เส้นทำเอง
คุณแม่เนี่ยเป็นคนบอกว่าอาหารเนี่ย
นี่ครับเส้น
อร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่รายละเอียด
อือฮึ
นะครับ
อืม
ว่าใครจะเก็บรายละเอียดได้มากกว่ากัน เราต้องรู้จักธรรมชาติของราดหน้าก่อนครับ
อืม
ว่ามันควรจะเป็นยังไง
อืม
มันเป็นยังไงฮะ
อย่างเส้นใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ควรหนามากถูกไหมครับพี่
ครับ
อืมอืม
พี่ป้อม ถ้ามันหนามากเกินเนี่ยมันก็รับรู้แป้งเยอะเกิน เราก็ไม่อยากได้ความอ้วนนะครับ
อืม
ครับครับ
อืม
แล้วความกว้างของเส้นก็ต้องพอดี
อืม
นะครับ และบวกกับการผัด ซึ่งผัดแบบไม่โลภมากก็คือ
อืม ครับ <laughs> เออ
ผัดไม่โลภมากก็คือหนึ่งกระทะเนี่ยเราให้ผัดเต็มที่เลยก็ให้ผัดแค่สองจาน
โอ้โหจานนี้ก็เด็ดเราจะมีของหวาน
ยังมีอีกครับ
นะครับ
ครับ
คุณแสงเตรียมไว้ให้เราแล้ว
ครับ
เตรียมไว้แล้วครับของ
ครับ
ครับต่อ
อ้าวของหวานครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่ของหวานก็
อันนี้อันนี้อ่าเมนูนี้ครับ
อย่าบอกนะว่าของหวานก็มาจากฮ่องกงเหมือนกัน
ฮ่องกงเหมือนกัน
นะ
<laughs> อันนี้มันมาสองประเทศครับ
อ่า
อ๋อ
ก็ตัวนี้เป็นแป้งแป้งตัวนี้ครับ ก็ผมได้ที่จริงๆได้ที่ฮ่องกง
ฮะ
แต่แป้งจริงๆต้นตำรับมาจากญี่ปุ่นนะครับ
ก่อน
ส่วนมะม่วงก็คงต้องเป็นของไทยนะครับ
อืม
กันอันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงนะเรียกอะไรเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียกว่า แมงโก้แฉงฝันครับภาษาไทยครับเขาจะแปลว่าก๋วยเตี๋ยวหลอด
ฝัน
อ
ไส้มะม่วง
ื
ครับ
มไอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่เรียกก็คือไอ้ขาว
ข้างนอกก็คือแป้งที่ที่คุณแสงบอกผม
ครับ
ๆครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างในนี่คือมะม่วง
สอดไส้มะม่วงสด
อื
ส่วนตัวนี้ก็คือน้ำราดขึ้นมา
ม
ครับ ใช่ครับซอสตัวนี้ก็ทำจากมะม่วงสดนะครับ
อืม
Just rely on me. I'll forever.
อร่อยจริงครับอร่อยจริง
อืม
อ้าวแล้วเนี่ยนี่คือ
ตัวนี้เขาเรียกว่าบัวลอยเกยตื้นครับ
ทำไมมันเกยตื้นมันคือบัวลอย
ก็มันไม่มีน้ำอะครับ
มันคือ
อ๋อ
อ๋อ
ข้างในเป็นอะไรคือบัวลอยมัน
ข้างในจะเป็นซุปงาดำบดครับ ครับ หวานธรรมชาติครับ ไม่ต้องกลัว เพราะเราใช้น้ำผึ้งครับ
อืม
ไม่ได้ใช้น้ำตาล ตัวนี้ปั้น
คือไม่หวานมาก
ปั้นมือนะครับพี่ปุ้ม
อืม
ไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะครับ
อืมอืม อร่อยจริงๆอ้าวถ้างั้นเนี่ยถ้าท่านผู้ชมอยากมา ทองหล่อ
ครับ
ซอยไหนนะ
ซอยทองหล่อซอย สิบสามครับ
สองสาม
ซอยสิบสาม
ครับผม
ครับ
เลี้ยวเข้าซอยสิบสามมา
ยี่สิบ เมตรครับ
ยี่สิบ เมตร
ครับ
อืม
ด้านซ้าย
ฝั่งซ้ายครับ
ด้านซ้ายมือเลยครับ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้างหน้ามีที่จอด
อืม
มีครับ
อืมถ้าหาได้
แต่จะไม่เยอะ
ครับ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดหาที่จอดไม่ได้เนี่ยทางทางร้านเนี่ยคุณแสงเขาก็มีโทรสั่งคือ
<laughs>
ครับ มีบริการ
อ๋
ครับมีบริการส่ง
Delivery ครับ
อ่าฮะก็คือแก้ปัญหา
อโอเค Delivery ที่บ้าน
ครับ
ใช่ฮะ
หรือว่าให้ยกไปยืนรอ
ที่
หน้าร้าน
หน้าร้านฮะ
ครับ
คงไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกผมว่าลองหาที่จอดดูเพราะทองหล่อเนี่ย
<laughs> ครับครับ
ครับ
แน่นอนใครที่ไปมาแถวนี้นะบางบางช่วงเวลาเนี่ยจะค่อนข้างแน่น
ครับ ใช่
ครับ
แต่ผมว่าคุ้ม
ครับ
ครับ
หาที่จอดแล้วลองเดินมาทานเนี่ยแล้วมาเจอ
ครับมาชิมอาหารอร่อย
คือที่ที่ที่จะดีก็คือมาเจอคุณแสงด้วยเพราะอธิบายแล้วยิ่งน่ากินใหญ่เลย
ครับ
นะ
<laughs> รู้เลยโอ้โหแต่ละขั้นตอนก็จะออกมาเป็น
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดจะต้องอยากจะโทรมาจองอาหารบางอย่าง
จานสวยๆที่มัน
ครับ
ก่อนเนี่ยโทรมาที่ไหนครับ
ครับ
ก็เบอร์ ศูนย์สอง นะครับ
อ่า
หนึ่งแปดห้า ครับ สองหกเก้าแปด ครับ
โอเค
อืม
อืม
ครับแล้ววันนี้ก็เช่นเคยเรามีคำถามแล้วพี่ปุ้ม
มีคำถามอีกแล้ว
มีคำถามอีกแล้วท่านผู้ชมชมมาตลอด
คุณจะถามอะไรเขาล่ะ
อันนี้อาจจะเป็นขอเป็นภาษาอื่นนะนะว่าคำว่ากำไก่ใช่ไหมฮะที่คุณแสงบอกตะกี้เนี่ยกำ
ใช่ครับกำไก่
กำไก่
ไก่กำไก่ครับท่าน
ครับ
คุณจะไปกำไก่นะกำไก่
ผู้ชม
<laughs>
เดี๋ยวเขาแปลเป็นอย่างอื่นขึ้นมา
<laughs> ครับกำไก่เนี่ยจริงๆแล้วมีความหมายว่าอะไร
กำไก่อ่า อืม
นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมดูตลอดรู้แน่
ท่านผู้ชมก็ให้เขียนมาเลย
เขียนมาเลยครับแล้วก็คุณทางคุณแสงเนี่ยเขาก็จะ
ไม่ต้องเขียนกำไก่มานะเขียนคำแปล
เขียนคำแปลมา
อ๋อโอเคนะครับแล้วก็ส่งมาที่
<laughs> นะครับ ส่งมาที่รายการ Saturday Talk at hotmail dot com นะครับหรือว่า
อืม
เอส เอ็ม เอส ก็ได้ สี่สองสองหนึ่งเก้าแปดศูนย์
แล้วส่งมาแล้วได้อะไรเนี่ย
ส่งมาแล้วอ่าอันนี้ครับ
อืมอืม
คุณทางคุณแสงเนี่ยตะกี้บอกเราคร่าวๆว่าเอออยากให้บัตรลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็น
โอ้
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบไม่ใช่มีอายุนะตลอดชีพเลย
ตลอดชีพ
ตลอดชีพเลย
ใช้ได้ทั้งสองที่ด้วยนะครับ
ของ
อ่า
ใช้ได้ทั้งร้านคุณแม่ใช้ที่ฮ่องกง
ที่ฮ่องกง
ใช่ครับ
ได้ไหม
ฮ่องกง
ใช้ที่แจ้งวัฒนะคือร้านไก่ทอง
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ร้านลูกไก่ทอง
ลูกไก่ทองครับคือที่ทองหล่อครับ
ที่ทองหล่อได้ ตลอดชีพก็คือไม่ตลอดชีพของคนที่ถือบัตรก็ตลอดชีพของร้าน
อืม
นะครับอ้าว
ครับ
อืมซึ่งจะอายุยืนทั้งคู่
ครับผม
นะครับ อ่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณแสงมาก
วันนี้ก็
ครับผม
ใช่ฮะที่
นะครับที่ขอให้กรุณากับรายการอร่อยมากเลยครับ
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
มากครับ
ครับ